สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสารอาหารเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านโควิด-19 นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่ามีสารอาหารอะไรบ้างที่ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เรามาทำความรู้จักกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายกันก่อนนะคะ
ระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ คือหนึ่งในกลไกป้องกันการติดเชื้อไวรัสในร่างกายที่มีประสิทธิภาพที่สุด โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. ภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด หรือ innate immunity จะช่วยในการป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย และ 2. ภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะ หรือ adaptive immunity ที่จะทำหน้าที่กำจัดหรือยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรคในร่างกาย เช่น เชื้อไวรัสและแบคทีเรียนะคะ ซึ่งการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ทำได้ง่าย และทุกคนคงจะทราบกันดีก็คือ การที่มีภาวะโภชนาการที่ดี โดยการมีภาวะโภชนาการที่ดี คือการได้รับพลังงาน ทั้งสารอาหารหลักได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน รวมถึงสารอาหารรองได้แก่ วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ รวมทั้งดื่มน้ำสะอาดที่เพียงพอและสมดุลอย่างต่อเนื่องช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ โดยสารอาหารต่างๆ ที่ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เราสามารถได้รับจากการรับประทานอาหารและการใช้อาหารเสริม ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่าสารอาหารตัวใด จะสามารถป้องกันการติดเชื้อโคโรนาไวรัสได้ เพียงแค่ช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเท่านั้น แต่เพื่อให้เป็นแนวทางในการเลือกรับประทานอาหารหรืออาหารเสริม จึงขอยกตัวอย่างสารอาหารเด่นๆ ที่ช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ดังต่อไปนี้นะคะ 1. วิตามินซี มีบทบาทในระบบภูมิคุ้มกันอย่างมาก โดยจะช่วยการทำงานของเม็ดเลือดขาว และช่วยกระบวนการทำลายเชื้อโรค รวมถึงยังช่วยในเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระ และเสริมสร้างคอลลาเจนให้แก่ร่างกายได้ โดยปริมาณความต้องการต่อวัน ในวัยผู้ใหญ่อายุตั้งแต่ 19 ปีขึ้นไป ควรได้รับ 85-100 มิลลิกรัมต่อวัน และปริมาณสูงสุดที่รับประทานได้ต่อวันคือ 2,000 มิลลิกรัม และไม่แนะนำให้รับประทานเกินความต้องการของร่างกายมากจนเกินไป เพราะอาจทำให้เสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในไต และผลข้างเคียงอื่นๆ เช่น คลื่นไส้ ปวดเกร็งในช่องท้อง และท้องเสียเป็นต้นนะคะ ซึ่งแหล่งวิตามินซีจะพบได้ในอาหารจำพวกผักและผลไม้เป็นส่วนใหญ่ ดังตัวอย่างในภาพนะคะ 2. วิตามิน A มีประโยชน์ในการช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และระบบสืบพันธุ์ ช่วยในการมองเห็นในที่มืด ช่วยบำรุงรักษาการเจริญเติบโตของเซลล์ในเนื้อเยื่อต่างๆ และช่วยควบคุมเมตาบอลิซึมของไขมันและพลังงานให้เป็นปกติ โดยปริมาณวิตามิน A ที่ควรได้รับต่อวันสำหรับวัยผู้ใหญ่คือ 700 ไมโครกรัมต่อวัน และปริมาณที่รับประทานได้สูงสุดต่อวันคือ 3,000 ไมโครกรัมนะคะ ซึ่งการรับประทานวิตามิน A เกินปริมาณที่กำหนดต่อวัน ก็อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงได้ เช่น คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร ผมร่วง ผิวลอก ริมฝีปากแตก และอ่อนเพลียเป็นต้นนะคะ และแหล่งอาหารที่ให้วิตามิน A จากสัตว์ ได้แก่ น้ำมันตับปลา ตับสัตว์ เนื้อสัตว์ ไข่ นม และผลิตภัณฑ์จากนมเป็นต้นนะคะ ส่วนจากพืชจะพบได้ในผักใบสีเขียวเข้ม และผลไม้สีเหลืองหรือสีส้มนะคะ เช่น ตำลึง ผักบุ้ง แครอท ฟักทอง มันเทศเหลือง และมะละกอสุกเป็นต้นนะ 3. วิตามินดี จะมีหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโต การแบ่งตัว และการตายของเซลล์ มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยมีกลไกในการลดการติดเชื้อของจุลินทรีย์ รวมถึงช่วยปกป้องระบบทางเดินหายใจ โดยปริมาณที่ควรได้รับต่อวันสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 70 ปี ควรได้รับวิตามินดีวันละ 15 ไมโครกรัม ส่วนผู้ที่มีอายุมากกว่า 70 ปี ควรได้รับวิตามินดีวันละ 20 ไมโครกรัม และปริมาณที่รับประทานได้สูงสุดต่อวันคือ 100 ไมโครกรัมนะคะ และหากได้รับปริมาณวิตามินดีมากเกินความต้องการของร่างกาย อาจส่งผลให้เกิดความผิดปกติต่อหลายระบบ ได้แก่ อ่อนเพลีย ไม่มีแรง ความรู้สึกตัวลดลง เบื่ออาหาร ปัสสาวะบ่อย หิวน้ำบ่อย และกระดูกเปราะเป็นต้นนะคะ ซึ่งร่างกายจะได้รับวิตามินดีส่วนใหญ่ร้อยละ 80-90 จากการสร้างวิตามินดีที่ผิวหนังหลังจากที่ได้รับแสงแดดหรือว่า UVB นะคะ และอีกประมาณร้อยละ 10-20 จะได้รับจากอาหารและการกินวิตามินหรืออาหารเสริมค่ะ 4. วิตามิน E มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของโรค โดยป้องกันการติดเชื้อจากแบคทีเรียและไวรัส รวมถึงมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ และยับยั้งการจับกันของเกล็ดเลือดได้ โดยปริมาณที่ควรได้รับต่อวันสำหรับผู้ชายคือ 13 มิลลิกรัม และสำหรับผู้หญิงคือ 11 มิลลิกรัม ซึ่งปริมาณที่รับประทานได้สูงสุดต่อวันคือ 300 มิลลิกรัม หากได้รับในปริมาณที่มากเกินไป และเป็นเวลานาน อาจส่งผลต่อความผิดปกติของการทำงานในร่างกายได้ เช่น มีภาวะเลือดออกที่อวัยวะต่างๆ เป็นต้นนะคะ และ 5 สังกะสี เป็นหนึ่งในแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อร่างกาย โดยมีหน้าที่ควบคุมเม็ดเลือดขาวให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการเคลื่อนตัวและกำจัดเชื้อโรคได้อย่างรวดเร็วขึ้น ส่งผลในการป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสและสิ่งแปลกปลอมทำลายเซลล์ในร่างกาย รวมทั้งยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสไม่ให้ลุกลามด้วยนะคะ โดยแร่ธาตุสังกะสีจะมีความสัมพันธ์ แต่ร่างกายไม่สามารถผลิตได้เอง จึงต้องมีการรับประทานอาหารเสริมเข้าไป เพื่อให้ได้ประโยชน์ที่สูงสุดและมีประสิทธิภาพ ซึ่งปริมาณสังกะสีที่ร่างกายควรได้รับต่อวันสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และเป็นเพศชาย ควรได้รับ 9 มิลลิกรัม ส่วนเพศหญิงควรได้รับ 7 มิลลิกรัม และผู้ที่มีอายุมากกว่า 18 ปีที่เป็นเพศชาย ควรได้รับ 15 มิลลิกรัม และเพศหญิงควรได้รับ 12 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ และแหล่งอาหารที่อุดมด้วยแร่ธาตุสังกะสีได้แก่ หอยนางรม หอยแมลงภู่ ปลาซาดีน เนื้อหมู เนื้อวัว ตับ รวมถึงประเภทผักอย่างหน่อไม้ฝรั่งและคะน้าเป็นต้นนะคะ ซึ่งการรับประทานแร่ธาตุสังกะสีผสมวิตามินและเกลือแร่รวม จะช่วยเสริมประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะจากที่กล่าวมานะคะ ก็เป็นสารอาหารที่ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีความสามารถในการต้านการติดเชื้อโควิด -19 ได้โดยตรง แต่การมีภูมิคุ้มกันที่ดี ก็เหมือนเป็นการเสริมเกราะในการป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ได้ ดังนั้นแล้วทุกคนจึงควรเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของตนเองอยู่เสมอ โดยวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ ดื่มน้ำและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หากเราได้รับประทานอาหารอย่างครบถ้วน ก็จะทำให้เราได้รับปริมาณสารอาหารแต่ละชนิดที่เพียงพอต่อร่างกายได้ แต่หากทุกคนมีความกังวลว่าตนเองจะได้รับปริมาณสารอาหารไม่เพียงพอจากการรับประทานอาหาร ทุกคนก็สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากร้านขายยา โรงพยาบาล และร้านสะดวกซื้อทั่วไป แต่ในทางที่ดีที่สุดควรปรึกษาแพทย์ เภสัชกร หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้นะคะ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมในการใช้ และจากที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ การที่ได้รับปริมาณสารอาหารที่มากเกินความจำเป็นต่อร่างกาย ก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ ดังนั้นทุกคนควรศึกษาข้อมูล หรือขอเข้ารับคำปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อประโยชน์และความปลอดภัยในการใช้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ หากทุกคนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และช่วยกด Subscribe ช่องให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ